หนึ่งในยุทธวิธีหนึ่งในยุทธวิธีที่เจียนใช้บ่อยที่สุดนะครับสำหรับท่านี้นะครับจะพูดเจาะเปิดน้ำลอยนะครับไปดูกันเลย คือการนกกระยางนะครับสปริคัชลืมแล้วด้วย นี่ครับ ก้าวขาไปหน้านะครับแทงพื้นนะครับแล้วก็ค้าง ให้เกิดการตึงเลยนะครับตึงตึงเสร็จปุ๊บกระแทกตึงปึ๊กหน่อยเดียวขึ้นครับ แล้วขึ้นมาชกอากาศนะครับ เห็นไหม ก้าวขาไปหน้าครับมาดิคัชก้าวขาไปหน้ามาดิคัชนี่ กระแทกอ่ะสลับหน่อยเมื่อกี้ไม่ได้สลับ กระแทกเข่าซ้ายนะครับไม่โดนพื้นนะกระแทกเข่าซ้ายห้ามโดนพื้นนะครับก้าวขาขวามาหน้าสลับขาไขว้เสร็จปุ๊บตึงตึงเสร็จปุ๊บกระแทกปึ๊กอืมโชกครับ เห็นไหม นี่ครับ สลับขาครับผมมาดิคัช สลับสิครับนี่เก้าเห็นไหม เก้าแทก สกิดนี่ยงโย่ก็ได้ครับ <coughs> ตึงกึก ล้าเหนื่อยเมื่อยถอนครับ ขึ้นมาหายจุยขึ้นมาหายอากาศ ขึ้นมาหายเข้านะครับมันจะโชกของมันเอง มันจะง่ายกว่าที่เราอ่ะไปโชกเอง โชกเองมันไม่ค่อยขึ้นนะครับมันจะใช้ความพยายามมากหน่อยดูคัสบริคุตไปต่อก้าวขาไปหน้า ยงโย่ครับ เนี่ยครับยงโย่ไปยงโย่ไปค่อยๆไป ค้าง ค้างให้เจออะไรครับเหนือนเมื่อล้านครับ มาแน่มาแน่เสร็จปุ๊บกระแทกจึ๊ก โชกครับ แค่นี้ฮะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเหนือนเมื่อล้านในตัวเรามีอาชื้นฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกไปดี จะแน่อยู่ไหมหายใจครับ